โอ้เสียงดังนะฮะ โอเคได้ยินเสียงกันไหมครับ โอเค เบอร์16แล้วดูฮะโอ้โหดูคนฮะ ผู้หญิง เปลี่ยนชุดได้ด้วยนะนี่ฮะ เอาคนนี้ดีกว่าเอาผู้หญิงดีกว่าเขาจะไม่ได้ไล่ตี <laughs> สงสารกันหน่อยนะ ใกล้จะหมดเวลาแล้วล่ะเหลืออีกเท่าไหร่เนี่ยไหนผม เนี่ย7 ชั่วโมงนี่แหละมั้ง7 วัน7 วันเหลืออีก7 วัน9 ชั่วโมงนะ ไม่ได้เป็นสมาชิกของ Netflix เขาอะเนาะ โอเคป่ะเดี๋ยวเราลองดูนะ ว่าวันนี้จะเจอเกมอะไร ผ่านด่านยากมากเลยว่ะผมเล่นบนแท็บเล็ตนี่ แต่ เมื่อกี้เล่นบนโทรศัพท์ดูเนาะผ่านได้เฉยเลย อ่ะโอเคเดี๋ยวเราลองดูนะ
ได้เลย โอ้โห
ผ่านไปแค่ด่านเดียวอะแล้วก็ตายหมดเลย <laughs> ใครไปได้2 ถึง 3 ด่านบ้างเนี่ย
โอ้โห
โอเคใกล้ครบละ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้เกมอะไรเนาะ เฮ้ย
อืม
สควิคเกมของเราครับผมน้องๆเดี๋ยวเรามาดูกัน ว้าว ยังรอเลยแต่ละคน เฮ้ยเกมอะไรอ่ะโอ้ยสามเหลี่ยม เหยียบมานะไอ้เกมนี้ก็คือเหยียบเหยียบเหยียบแล้วก็หลุมไหนที่ตกลงไปได้เราก็ตกไปแบบเนี้ย ผ่านง่ายอยู่มั้ง เดี๋ยวลองดูนะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะว่าที่ผมเล่นมาอีกหนึ่ง EP นี้ผมไม่ผ่านสักด่านเลย ไป ที่จ้ะ ตัวไหนนะตัวไหนนะเฮ้ยไงสามเหลี่ยม
มีสามตัว
โอเคตกลงมาแล้ว ตัวไหนนะตัวไหนนะ เฮ้ยสามเหลี่ยมอีกแล้ว ตกลงไปแล้ว
อะไรแบบ
ลำนี้ลำนี้ลำนี้โอ้สามเหลี่ยมอีกแล้ว ไม่สามเหลี่ยมเยอะจัง
อืม
ไม่ใช่น่าจะโอ้ไม่ใช่น่าจะล้ม โอ้ เฮ้ยหลุมนี้หลุมนี้ เฮ้ยผ่านแล้ว นี่ครับคนที่6อุ้ยด่านแรกวันนี้ด่านแรกก็ผ่านเลยนะฮะน้องๆครบจำนวนคนแล้ว16คนตายกันละนาว เดี๋ยวมาดูกัน เฮ้ยด่าน2เว้ย สะสมไปเรียบร้อย ตากออกครับนี่ ม้าหมุนเฮ้ยม้าหมุนไม่แน่ใจจะเหมือนในเกมหรือเปล่า เหมือนหนังซีรีส์หรือเปล่านะ ผมเคยเจอนะแต่ ไม่เหมือนเลยอะเล่นไงไม่รู้ว่ะ มา อะไรไม่รู้ว่ะงงว่ะ ฆ่ากันเหรอ โอ้ โอ้ โอ้ไอ้นั่งเอามีดมาจี้มา โอ้โหวันนี้ก็รอดูเขาเฉยๆนะ ไหนดูเขาเล่นหน่อยดิเล่นไงกัน โดนมาก็ไม่ได้ดู เกมนี้ผมยังไม่เข้าใจนะ โอ้ยกว่าจะผ่านมาได้ นะ เจอกันใหม่เกมถัดไป ได้มานิดหน่อย ได้มาเท่าไหร่ ไปโอ้กว่าจะผ่านหนึ่งด่านไปได้ เจอด่านที่2แล้ว